เปิดการมองเห็นกดหัวจงหัวใจให้พี่เดด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทุกอย่างมีอะไรก็กดกดหน่อย ไอ้ที่เป็นข่าวเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการบุกรุกจริง แล้วก็หวานใจนักการเมืองก็อาจจะมีเงินเข้าจริงแต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเงินค่าอะไรถ้าเป็นเงินที่มาจากการสินบนก็ติดคุกติดตารางกันนะ สาวไปสาวมาก็สาวก็ได้ถึงเทวดาก็แล้วกันก็รอติดตามอยู่ นะครับอย่าดีแต่โม้แต่คุยนะครับก็หวังว่านะอินฟูตำรวจเนี่ยจะมาแทนอินฟูนักร้องต่างๆเนี่ย ที่ตอนนี้โดนข้อหงข้อหากันไปเข้าคุกเข้าตารางเนี่ย นะก็ ก็อยากจะให้อินฟูตำรวจเนี่ยปล่อยข่าวทุกวันเนี่ยนะจับกุมให้ได้นะให้ถึงเทวดานะ นะอย่าตกเป็นเครื่องมือของ พรรครัฐบาลที่ต้องการเด็ดหัว นะครับคู่แค้นทางการเมืองแล้วกันพี่น้องคิดเหมือนผมไหมล่ะอยากให้มันเอาจริงเอาจังอ่ะพี่น้องว่าไงล่ะ อืม นะที่ดินสปกขายได้ไม่ได้ครับ ที่ดินสปกคือที่ดินปฏิรูปกรรมสิทธิ์เป็นของรัฐขายไม่ได้ เป็นสิทธิ์เฉพาะตัวจะไปขายไปอะไรไม่ได้นะครับผิดกฎหมายนะ นะครับนะนะไม่ได้เลยนะครับเป็นเขาเรียกมีวัตถุประสงค์ต้องห้ามตามกฎหมายนะครับนะเดี๋ยวเปิดตำราให้ดู นะครับดูนะหาก่อน นะ นะครับ ตำลงตำราเรามีพร้อมเนี่ยเนี่ยวันนี้อยู่รัชดาหน้าศาลอาญา นะมาพักที่หน้าศาลอาญารัชดานะครับอืม นะครับเดี๋ยวเปิดดูนะ นะครับนะทำนิติกรรมสัญญาหน้าร้อยสามสิบสามเปิดก่อน พี่เดย์ก็ต้องเปิดนะ นะครับอืม นะครับนะ ที่ดินสปกซื้อขายไม่ได้นะครับใครที่ไปซื้อขายที่ดินสปกซื้อขายไม่ได้ระวังจะติดคุกนะ อืมระวังจะติดคุกอืมเข้าใจนะจ๊ะ อืมนะนิติกรรมสัญญานี่มันจะนะครับอืม อืมเข้าใจนะไม่สามารถได้นะฮะเดี๋ยวหาก่อน นะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะซื้อขายกันได้ใครไปซื้อขายที่ดินสปกก็ลองโทรมาปรึกษาพี่เดได้นะครับนะครับมันมันไม่ได้ นะครับนะเราไปซื้อไม่ได้มัน มันที่ดินมันให้สำหรับเกษตรกรนะครับ นะครับเพราะนั้นไม่ได้นะครับอืมจำไว้เลยนะจ๊ะอืมนี่เป็นมีวัตถุประสงค์ขัดต่อกฎหมายอย่างชัดแจ้ง อืมนะครับนะเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไป อ่าซื้อขายอะไรกันแล้วกันนะ อืมอ่ะเจอแล้ว อืม เดี๋ยวดูนะครับ สัญญาจะซื้อขายที่ดินพิพิพาทซึ่งอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินมีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งตามกฎหมายเป็นโมฆะ นะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบ การชำระหนี้โดยฝ่าฝืนข้อห้ามกฎหมายหรือศีลธรรมอันดี จะเรียกทรัพย์ที่ชำระหนี้ไปคืนไม่ได้ตามมาตรา สี่ร้อยสิบเอ็ด คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งแปดเจ็ดหกทับสองห้าสี่สอง นะครับอืมนะครับ นะนะครับฎีกานะครับ อืมเดี๋ยวพี่เดหาให้เรียบร้อยนะครับ ฎีกา นะครับหนึ่งเจ็ดสองทับสองห้า สี่หกนะครับนะไปหาเพิ่มเติมใน Google เอานะครับ นะครับสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินปฏิสปกนะครับ เป็นโมฆะ เงินที่จ่ายไปก็เรียกคืนไม่ได้ถ้าเรารู้ ว่าที่ดินนั้นเป็นที่สปกแล้วดันดันไปซื้อมานะครับ ก็ซวยไปเท่านั้นเนี่ย แต่ถ้าโจทก์ไม่ทราบมาก่อนว่าที่ดินเป็นที่สปก นะครับอ่านะอย่างนี้ นะครับจำเลยต้องคืนเงินที่รับไว้นะครับนะก็ต้องดูว่า เราทราบไหมที่ดินที่ไปซื้อเป็นสปก ถ้าทราบก็เรียกคืนไม่ได้เพราะเป็นการชำระหนี้ตามอำเภอใจ รู้อยู่แล้วว่าเป็นหนี้ผิดกฎหมายแต่เขายังจ่าย ก็เรียกคืนไม่ได้นะครับนะนะครับเพราะฉะนั้นใครจะไปซื้อที่ดินสปกนะครับก็ซวยไปอ่ะ รู้ทั้งรู้ นะแต่ถ้าไม่รู้มาก่อน นะครับ นะอย่างนี้ก็ยังต้องคืนเงินนะครับมีคำพิพากษาฎีกาอีกอันหนึ่งสองแปดแปดเก้า สองแปดแปดเก้า ทับสอง สองห้าเท่าไหร่ครับ ห้าสามนะครับนะ นะครับลองไปหาความรู้เพิ่มเติมนะนะครับพี่เดก็ให้ความรู้กันเป็นรายการที่ให้ความรู้ ข้อกฎหมายในชีวิตประจำวัน นะครับพี่น้องประชาชนเข้ามานะครับ นะเรียนกฎหมายฟรีกับพี่เด นะครับให้ความรู้กันทุกวันนะครับ นะครับในฐานะเป็นวิทยากรด้านกฎหมายก็ให้ความรู้กันหารายการแบบนี้ไม่มีแล้วครับ นะครับรายการแบบนี้หายาก นะมีแต่รายการขายครีม นะเออนะครับและยาทาหัวล้านอะไรเงี้ยนะรายการมีประโยชน์หายาก เพราะฉะนั้นก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามไว้ ชอบก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นด้วย นะครับอืมนะครับ นะอ่านะทนายชอบหาแสงมาแซะพี่เดเรื่องคดีแตงโมนะ คืออย่างนี้ตะกี้มีนักข่าวบอกว่า นะอัจฉริยะมาพาดพิงผม ว่าคดีแตงโมทำไมตัดพยานสำคัญ โดยเฉพาะหมอ นะครับนะหมอที่เกี่ยวกับเรื่องการจะมา วิเคราะห์ศพแตงโมอะไรต่างๆเนี่ยทำไมตัดพยานสำคัญทั้งๆที่ผมเป็นทนายโจทก์ร่วมเหมือนทำนองว่าผมไม่รักษาผลประโยชน์ของลูกความ ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะผมเป็นทนายความของแม่แตงโมและเป็นทนายความผู้เสียหายเป็นทนายโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการนะครับ นะครับพยานทุกปากนะฮะพนักพนักงานอัยการโจทก์มีทั้งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญต่างๆเนี่ย เขาสืบพยานจนครบถ้วนแล้ว นะเพราะฉะนั้น พยานของโจทก์ร่วมหมอคนไหนที่ดูแล้วมันไม่เกิดประโยชน์เราก็ตัดทิ้ง นะครับเราได้ปรึกษากับแม่แตงโมเรียบร้อยแล้วพยานปากไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ตัดทิ้งหมดครับเพราะพยานที่มาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และหลายๆที่นั้นได้แสดงความคิดเห็นหรือเบิกความไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่นายอัจฉริยะพูดว่าผมตัด นะตัดพยานของพยานหมอนะฮะของโจทก์ร่วมนั้นน่ะ อาอาจทำให้คดีเสียหายอะไรต่างๆเนี่ยไม่เป็นความจริงนะนายอัจฉริยะไม่รู้เรื่องอะไรเลยในคดีนะฮะ นะครับและในคดีนี้นายอัจฉริยะก็พยายามจะยื่นคำร้องที่จะ ขอถ่ายสำนวนศาลก็ไม่อนุญาตนะครับ อันนี้เรียนให้ทราบสั้นๆนะผมไม่อยากมีเรื่องอะไรกับนายอัจฉริยะ ที่ผ่านมาก็มีการฟ้องหมิ่นประมาทไปสองคดีแล้วศาลก็จำคุกรอการลงโทษแล้วก็อยากจะฝากนายอัจฉริยะไม่ต้องมาพาดพิงอะไรถึงผมนะ นะครับนะผมก็ไม่อยากจะไป มีเรื่องมีราวอะไรกับใครอยากทำมาหากินแล้วให้ความรู้กับ เอฟ ซี เพราะนั้นสิ่งที่นายอัจฉริยะพูดในคดีแตงโมไม่เป็นความจริงขอขอ อธิบายสั้นๆนะครับแล้วก็นายอัจฉริยะบอกว่า นะครับคดีแตงโมนั้นเป็นคดีฆาตกรรมไม่ใช่คดีประมาทนั้นอันนี้ก็ไม่เป็นความจริงฮะนะครับทั้งตำรวจและพนักงานสอบสวนรวมถึงอัยการนะครับเจ้าของสำนวนก็คืออัยการจังหวัดคืออัยการดาวเป็นอัยการเจ้าของสำนวนเนี่ย ได้ร่างฟ้องอย่างดีที่สุดแล้ว โดยการทำงานร่างฟ้องนั้นทำในรูปของคณะกรรมการ นะครับและทุกคนล้วนเป็นผู้มีความรู้ความสามารถอัยการดาวเป็นอัยการที่เรียนเก่งมาก สอบได้ที่สามของเนติบัณฑิตนะครับเป็นคนเก่งนะเป็นคณะกรรมการของเนติบัณฑิตด้วยเป็นคนที่เก่งมากอัยการดาวนะ นะครับอัยการสุภาพรนิปปวณิชเก่งมากนายอัจฉริยะไปบอกว่าไปร้องเรียนจะไปแจ้งความดำเนินคดีหนึ่งห้าเจ็ดอะไรต่างๆก็ อยากจะฝากนายอัจฉริยะตรวจสอบข้อมูลให้ดีเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเป็นห่วงเพราะอัยการดาวเนี่ยเป็นอัยการที่เก่งมากสอบเนติบัณฑิตได้ลำดับที่สามแล้วเขาก็เป็นคณะกรรมการอะไรต่างๆอนุกรรมาธิการอะไรของของเนติบัณฑิตด้วยนะครับนะนะท่านอัยการเป็นคนเก่งและร่างคำฟ้องได้ดีมาก นะครับส่วนนายอัจฉริยะ นะผมไม่เข้าใจว่ามีความรู้ทางกฎหมายยังไงเท่าที่ทราบมานายอัจฉริยะจบทางด้าน วิศวะไม่ได้เกี่ยวกับกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปวิจารณ์อัยการดาวแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปแจ้งความอัยการดำเนินคดีหนึ่งห้าเจ็ดอะไรก็ต้องระมัดระวัง นะครับนะผมขอยืนยัน แทนอัยการดาวเลยนะครับนะครับ ในฐานะที่ทำงานร่วมกับตำรวจภูธรภาคหนึ่งมาตลอด นะครับทำงานร่วมกับท่านผู้บัญชาการทำงานร่วมกับผู้การศูนย์สืบมาตลอด ขอยืนยันว่าตำรวจภูธรภาคหนึ่งทำงานอย่างรอบคอบในคดีแตงโมไม่มีฆาตกรรมไม่มีมีดกรีดขาไม่มีครับตกหัวเรือก็ไม่มีครับมีแต่ตกท้ายเรือนะ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่นายอัจฉริยะพูดในฐานะผมเป็นผู้มีส่วนได้เสียในคดีขอเรียนเรียนยืนยันว่าไม่เป็นความจริงและอัยการทำงานอย่างเต็มที่ไม่ได้ทุจริตอะไรตามที่นายอัจฉริยะกล่าวอ้างนะครับและไม่มีคดีอะไรฆาตกรรมอะไรต่างๆมีแต่เวรกรรม ใครทำเวรทำกรรมไว้ก็ต้องรับผิดชอบและนายอัจฉริยะบอกว่าคดีแตงโมศาลจะยกฟ้องนั้นนายอัจฉริยะไปรู้ได้อย่างไร นะครับและอ้างว่ามีพยานหนึ่งปาก นะไปร้องเรียนผู้พิพากษาในคดีแตงโมอันนี้ผมไม่ทราบเลยนะนะครับผมไม่ทราบเลยว่าเป็นใครอย่างไร ผมว่าผู้พิพากษาคดีแตงโมท่านเป็นผู้หญิงนะ นะครับท่านเป็นคนที่น่ารักและใจดีให้ความเป็นธรรมทั้งโจทก์และจำเลยนะครับผมว่าท่านเป็นคนน่ารักนะเป็นคนน่าเคารพนับถือ นะครับและนายอัจฉริยะบอกว่ามีพยานไปร้องเรียนผู้พิพากษาผมไม่เข้าใจนะจะไปร้องเรียนท่านทำไม นะครับนะนะครับแล้วก็อัยการทำหน้าที่เต็มที่นะครับก็ฝากนายอัจฉริยะนะก็ไม่ได้จบกฎหมายแต่อย่าไปพาดพิงคนอื่นเลยเอาแต่เรื่องของตัวเราเถอะนายอัจฉริยะ จะทำอะไรก็ทำไปไม่ต้องมาพาดพิงอัยการไม่ต้องไปแจ้งความจับอัยการ นะไม่ต้องมาพาดพิงผม นะครับนายอัจฉริยะไม่ได้อยู่ในสำนวนคดีไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเอางี้แล้วกันอ่ะมาขอถ่ายสำนวนศาลก็ไม่อนุญาต ไม่เชื่อลองถามนายอัจฉริยะดูดิไปขอถ่ายเขาไม่อนุญาต และเรื่องต่อมานายอัจฉริยะพาดพิงผมว่า ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยคดีทนายตั้มให้ผมหยุดพูด นะครับขอกราบเรียนว่าไม่เป็นความจริงสิ่งที่นายอัจฉริยะพูดนั้น ไม่เป็นความจริงผมขอเรียนอย่างนี้นะคดีทนายตั้ม ผมทราบตั้งแต่แรกจากทนายตั้มแล้วว่าเป็นการโอนเงินจากฝรั่งเศสและก็ทราบแล้วว่า มันจะมีปัญหาเรื่องอำนาจสอบสวน นะครับนะ และผมก็บอกแล้วนะครับว่าเขาจะสู้เรื่องอำนาจสอบสวนนะครับเพราะผมรู้มาตั้งนานแล้วมันเป็นคดีนอกราชอาณาจักรเพราะเงินมันโอนจากฝรั่งเศส นะเออ นะโฆษกฝั่งผู้เสียหายก็พูดอยู่แล้วเงินโอนมาจากต่างประเทศ นะครับเข้าบัญชีที่ปากช่องปากช่องเข้าบัญชีนายษิทราที่กรุงเทพ อยากจะฝากนาย อัจฉริยะลองไปดูนะ นะครับ ทุกฝ่ายเขารู้กันหมดเงินโอนมาจากต่างประเทศแล้วโอนไปปากช่องปากช่องโอนมาที่กรุงเทพใครๆก็รู้หมดนะ